ไปต่อนะโอเคนะครับ มาครับ แล้วก็เรื่องเบสิกที่พี่บอกว่ามันออกทุกปีก็คือการเขียนแผนผังครับ การเขียนแผนผังงานนะครับทุกคนอาจจะเคยเรียนมาตอนม.1 จำได้ไหมครับ ใครความจำดีๆทุกโรงเรียนต้องสอน ถูกไหม สัญลักษณ์ของจุดสิ้นสุดของจุดเริ่มต้นพี่อ้างตามหนังสือสสวทนะครับที่จริงมันเขียนได้หลายแบบนะครับแต่ว่าหนังสือสสวทเขาใช้สัญลักษณ์แบบนี้ ตรงนี้คือสัญลักษณ์ของ จุดสิ้นสุดแล้วก็จุดเริ่มต้นนะครับ ประมาณนี้ ใส่ได้เลยครับจุบๆแล้วก็จุบๆส่วนอันที่สองครับเป็นการปฏิบัติงานครับการปฏิบัติงานหมายความว่าเขาอาจจะให้น้องเอาค่าตัวแปรไปบวกลบคูณหารกัน ถ้าเป็นการปฏิบัติงานก็จะเป็นแบบนี้ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่ถ้าเป็นการรับเข้าข้อมูล จากภายนอกนะครับก็จะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมด้านขนานครับ สี่เหลี่ยมด้านขนานครับจดได้เลยนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนาน แล้วก็ถ้าเป็นทิศทางนะครับก็จะใช้ลูกศรเลยลูกศรทิศทางก็อาจจะชี้ลงนะครับชี้ขึ้น ชี้ซ้ายชี้ขวาได้หมดเลยนะครับ การตัดสินใจจะใช้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ นี่ครับ เขาอาจจะให้น้องเขียนโปรแกรมสมมุตินะ จงหาพื้นที่วงกลม เราก็จะต้องทำยังไงอาจจะต้องไปรับค่าจากภายนอกเป็นคีย์บอร์ดเรา แล้วให้น้องเขียนแผนผังงานตามนี้นะครับ ทวนอีกรอบนะครับ สัญลักษณ์แรกนะครับเราเรียกว่าจุดเริ่มต้น สัญลักษณ์ที่2เราเรียกว่าสัญลักษณ์ของปฏิบัติงาน สัญลักษณ์ที่3นะครับเรียกว่าการนำเข้าข้อมูลนะครับแล้วก็อันที่4คือทิศทาง ส่วนสุดท้ายก็คือเป็นการตัดสินใจนะครับ โอเคครับ จดไว้นะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อ นี่ครับ ผังงานแบบเรียงลำดับครับ ผังงานแบบเรียงลำดับคืออะไรคือผังงานที่ไม่มีความซับซ้อนเลย ผังงานแบบง่ายๆแบบเบสิกเริ่มต้นการทำงาน ไม่จำเป็นว่าการทำงานนั้นต้องมี3งานนะมีตัวอย่างให้ดูเฉยๆอาจจะมีงานเดียวหรืออาจจะแบ่งเป็น10งานแล้วแต่ว่ามันไม่เลี้ยวซ้ายไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะครับอย่างเช่น การที่เราบอกว่าให้น้องเขียนโปรแกรมนะครับให้น้องเขียนโปรแกรมของการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยม เดี๋ยวมาดูตัวอย่างว่าการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยเราจะมีวิธีการเขียนยังไงก็เหมือนเดิมครับ เริ่มต้นก่อน เริ่มต้นก่อน เริ่มต้นเริ่มต้นนะครับเริ่มต้น ตรงนี้ เป็นจุดเริ่มต้นครับน้องก็เขียนเลยครับจุดเริ่มต้น เริ่มต้นนะครับโปรแกรมทุกอันนะครับต้องมีจุดเริ่มต้นครับ พอเริ่มต้นเสร็จแล้ว เด็กๆไปไหนต่อครับก็ต้องมีลูกศรครับ ต้องมีลูกศรลงไป การคำนวณสี่เหลี่ยมผืนผ้าน้องต้องทำไงล่ะ ต้องรับค่ามา2ค่า สมมุติพี่ให้รับค่ามาจากแป้นพิมพ์คีย์บอร์ด แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดคือค่าที่อยู่ภายนอกโปรแกรม แป้นพิมพ์คีย์บอร์ดคือค่าที่อยู่ภายนอกโปรแกรม น้องก็เขียนง่ายๆว่าโอเค เรารับค่ามา2ค่านะ รับค่า ความยาวด้านมา2เท่ากับ2รับค่า ความ ยาว ด้าน กว้าง และ ด้านยาว หลังจากนั้น น้องอาจจะไปแบบว่าเขียนตัวแปรในโปรแกรมว่าโอเคให้ x เท่ากับความกว้างให้ y เท่ากับความยาวแต่เรายังไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดโปรแกรมขนาดนั้นนะครับวันนี้สอนพื้นฐาน นี้ก่อน เราไม่จำเป็นต้องเขียนว่ากว้างคือ x ยาวคือ y หรือจะเขียนก็ไม่ผิด น้องจะไปบอกว่าพอรับค่ามาแล้วมาเก็บค่าก็ได้แล้วแต่นี่คือพี่เขียนแผนผังแบบง่ายๆก่อนเลยแล้วเราก็เขียนลูกศร เรารับค่ามา2ค่าแล้วเราก็ต้องเอา2ค่านี้ไปคำนวณซึ่งการคำนวณพี่บอกน้องแล้วว่าต้องเขียนเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าป่ะ เราก็บอกว่าเฮ้ยขั้นตอนเนี้ย ฉันคำนวณแล้วนะเฮ้ยฉันคำนวณแล้วนะ คำนวณแล้วนะ คำนวณพื้นที่ นะครับ คำนวณพื้นที่ สี่เหลี่ยมผืนผ้า อาจจะเขียนนิดนึงนะครับเมื่อกี้ ชี้มานิดนึง ให้ความกว้างนะครับให้ความกว้างเนี่ย มีค่าเท่ากับ4และให้ความยาว เขียนข้างในก็ได้ พี่เขียนสั้นๆตรงนี้นะ รับค่าความกว้างมาเป็น4รับค่าความยาวมาเป็น8แล้วกัน ครับ เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าคำนวณออกมาก็เอาค่าของเลข4คูณกับเลข8ถูกไหมครับ แล้วเราก็ไปต่อครับพอเราคำนวณเสร็จแล้วเราต้องแสดงผลครับ พอคำนวณเสร็จแล้วน้องต้องทำการแสดงผลนะครับ แสดงผล แสดงผลก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเอียงๆเหมือนเดิมครับเหมือนกับการรับค่านะครับคล้ายๆกับการรับค่าเลย สี่เหลี่ยมเราก็จะแสดงผลนะครับ สี่เหลี่ยมเราก็จะแสดงผล อย่าวาดเป็นสี่เหลี่ยมตรงๆสี่เหลี่ยมผืนผ้านะเอียงๆนิดนึงนะครับเป็นสี่เหลี่ยมคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมด้านขนานครับ จึ๊บ นี่ โอเค เราก็บอกว่าแสดงผล แน่นอนครับตอนที่น้องแสดงผลน้องก็ต้องแสดงผลเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า มีค่าเท่ากับ32เป็นอันสิ้นสุดนะครับ อันสิ้นสุดก็คือ จุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับจุดเริ่มต้นกับสิ้นสุดสัญลักษณ์เหมือนกันนะครับแตกต่างกันแค่คำพูดด้านในก็ตอบ สิ้นสุดนะครับนี่คือตัวอย่างผังงานแบบพื้นฐานที่พี่ปูพื้นฐานให้ก่อนนะครับ อันนี้ โอเคนะครับอ่ะจดไปครับให้เวลาจดนิดนึง โอเคนะครับนี่คือผังงานที่เขาเรียกว่าแบบไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยแบบง่ายๆชิวๆลงไปคำนวณแล้วแสดงผลอย่างนี้เขาถือว่าเป็นผังงานของเรานะครับอ่ะจดก่อนครับ ไปเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูหน้าถัดไปกันต่อนะครับ โอเคนี่ผังงานที่มีเงื่อนไขครับ ผังงานที่มีเงื่อนไขหมายความว่าเริ่มมีเงื่อนไขว่าเฮ้ยเรา เงื่อนไขเนี่ยเป็นจริงหรือเงื่อนไขเนี่ยเป็นเท็จ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผังงานเงื่อนไขเนี่ยเราสามารถทำได้ยังไง เงื่อนไขนะครับจะใช้ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จะขอยกตัวอย่างเลยนะครับเพื่อจะได้ให้น้องเกิดความเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นเขียนผังงานว่าสอบตกหรือสอบไม่ตกครับ โอเคทุกโปรแกรมต้องมีจุดเริ่มต้นครับทุกโปรแกรมต้องมีจุดเริ่มต้นนะครับให้น้องเขียนจุดสตาร์ทไว้ก่อนเลยนะครับก็คือจุดเริ่มต้นเรา ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้แต่งตั้งไปเลยนะครับจุดเริ่มต้น พอจุดเริ่มต้นแล้วเราก็ใส่ลงมาปึ้ง จุดเริ่มต้นของโปรแกรมน้องต้องการเช็คว่าผังงานสอบตกหรือไม่สอบตกก็เช็คเงื่อนไขเลยจึ๊บ จึ๊บ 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 เดี๋ยวไม่สวยไม่สวย นะครับ ใครเคยเรียนกับพี่ก็จะรู้ว่าพี่ลายมือสวยมาก อยู่แล้ว อันนี้เป็นผังงานนะครับตรงนี้ก็คือเป็นการผลการตรวจสอบครับผลการสอบครับ ผลการสอบทำไมพี่ใส่แบบนี้นะครับผลการสอบนะครับทำไมพี่ใส่แบบนี้เพราะว่าพี่ต้องการตรวจสอบว่าคะแนนเนี่ยผ่านไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านทำยังไงถ้าไม่ผ่านทำยังไงหรือถ้าผ่านทำยังไงอย่างเงี้ย เริ่มมีการแยกทิศทางละ เริ่มมีการแยกทิศทางไปทางขวา บางคนบอกพี่ทำไมไม่ไปทางซ้ายมือ ไปซ้ายมือไม่ได้เหรอได้ครับ น้องจะไปทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาได้หมดเลยครับ เอาที่ตามสะดวกแต่อย่าย้อนกลับไปข้างบนนะ <laughs> ย้อนกลับไปข้างบนนี้ไม่ได้นะครับ เราก็บอกว่าเฮ้ยสอบผ่าน สอบผ่านแล้วเป็นยังไงเอาสอบผ่านแล้วก็จบสิ ไม่ต้องแก้แล้วสอบผ่านจะแก้ทำไมแต่ถ้าสอบไม่ผ่านต้องสอบแก้ สอบแก้ตัว สอบแก้นะครับ ในกรณีที่เราสอบไม่ผ่าน ในกรณีที่เรา สอบไม่ผ่าน ทีนี้ เราก็ดันไปข้างล่าง ไปเจอกับ รวมกันเป็นหนึ่งจุด ไอ้วงกลมเนี่ยมันจะมีก็ต่อเมื่อมันเป็นการแยกแล้วมาเจอกันนึกออกป่ะคือไม่ว่าคุณจะสอบผ่านหรือสอบไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านเนี่ยแล้วน้องไปสอบแก้มา น้องก็วิ่งมาตรงนี้ พอวิ่งมาตรงนี้เสร็จ แล้วเราก็มาเจอกันที่จุดสิ้นสุดครับ ชึบ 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 แล้วก็จุดสิ้นสุดนี่ก็คือตัวอย่างของแผนผังงานอย่างง่ายในกรณีที่เช็คว่าสอบผ่านหรือสอบไม่ผ่านนะครับโอเคอ่ะจดไปครับ เลยใส่เลย พอเข้าใจไหมครับพอเข้าใจไหมไม่ยากเนาะไม่ยากเนาะ โอเคนะครับจดได้เลยครับจดได้เลยจดได้เลยจดได้เลย จดไปนะครับ โอเค แล้วก็ผังงานที่แบบที่3ที่พี่ยกตัวอย่างคือเป็นผังงานแบบซ้ำครับ ซ้ำหมายความว่า ถ้าไม่ผ่านต้องวนกลับไปซ้ำ ถ้าไม่ผ่านจะต้องวนกลับไปทำคำสั่งเดิม ตรงนี้เราถือว่าเป็นแผนงานซ้ำครับ โอเค